วัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาอธิบายวงจรใช้งานพื้นฐานของ IC55 กันนะคะ ตัวนี้ในหน้านี้เนี่ยที่เราเห็นจะเป็นวงจร monostable นะคะ ในตัวอย่างข้อนี้เนี่ยจะมีการถามว่าต้องการใช้วงจร monostable สำหรับรดน้ำต้นไม้เมื่อกดสวิตช์1ครั้งให้วงจรรดน้ำต้นไม้เป็นเวลา 5 นาทีและปิดเองโดยอัตโนมัติ จงคำนวณหาค่าอุปกรณ์ต่างๆ ที่ต้องใช้ในวงจรนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นจากในวิธีทำนะคะ อันนี้เนี่ยเราก็ทำการแทนค่าลงไปค่ะ ก็จะได้เป็น 300 หารด้วย 1.1 คูณ 1,000 แล้วก็คูณด้วย 10 ยกกำลังลบ 6 ค่ะ ก็จะได้เท่ากับ 272.72 K โอห์ม หรือจะเลือกเป็นใช้ค่า 270 K โอห์มที่มีใช้งานทั่วไปก็ได้ค่ะ ต่อมาจะเป็นอีกวงจรหนึ่งนะคะ จะเป็นวงจรกำเนิดสัญญาณนาฬิกาค่ะ ค่ะก็สูตรการคำนวณนะคะก็คือ TH เท่ากับ 0.693 คูณด้วย RA บวกกับ RB แล้วก็คูณด้วย C1 ค่ะ TL เท่ากับ 0.693 RB คูณกับ C1 ก็จะได้เป็น F 1 ส่วนด้วย T ค่ะ เท่ากับ 1.44 หารด้วย RA บวก 2 RB คูณ C1 ค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะจะขออธิบายในโหมดของการใช้งานหลักของ IC55 กันค่ะ ตัว IC55 เนี่ยสามารถทำงานได้ในหลากหลายโหมดเลยนะคะ แต่จะนิยมใช้กับมากสุดก็คือมีอยู่ 2 โหมดค่ะ ก็คือ Monostable Multivibrator นะคะ ก็คือตัววงจรนี้นั่นเองค่ะ ตัวโหมดตัวนี้เนี่ยจะทำหน้าที่เป็นวงจรตั้งเวลาแบบครั้งเดียวนะคะ ก็คือเมื่อมีการกระตุ้นด้วยสัญญาณ trigger เนี่ย IC555 เนี่ยจะสร้างสัญญาณ output high หรือ on ที่มีความกว้างคงที่ออกมา 1 ลูกค่ะ และต่อมาในอธิบายในวงจรของ Stable Multivibrator คือในวงจรในรูปแบบหน้านี้กันนะคะ ในโหมดนี้เนี่ยจะทำหน้าที่เป็นวงจรสร้างสัญญาณพันหรือสัญญาณนาฬิกาอย่างต่อเนื่องค่ะ วงจรจะสร้างสัญญาณรูปคลื่นสี่เหลี่ยมออกมาซ้ำๆค่ะ โดยไม่ต้องมีการกระตุ้นจากภายนอก ตัวอย่างการใช้งานนะคะก็คือวงจรไฟกระพริบ เครื่องกำเนิดสัญญาณเสียง แล้วก็หลักการคำนวณนะคะก็คือเราสามารถกำหนดความถี่ f และความกว้างของสัญญาณ duty cycle D ได้อย่างแม่นยำโดยอาศัยค่า RA RB และ C1 ค่ะ